อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ลองกินดูนะคะ จะพาทำไข่ดองน้ำปลาค่ะ เราก็จะใช้น้ำปลาทิพรสนะคะ อยู่ที่ 50 มิลลิลิตรค่ะ เทลงไปในหม้อเลยนะคะ นี่ น้ำเปล่า 100 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาหั่นพริกกันนะคะ ก็จะมีพริกเขียวกับพริกแดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ เพื่อให้สีสันสวยงามนะคะ ก็จะใส่ทั้งสองสีเลย เสร็จแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ที่จะหั่นเนาะ หั่นเป็นแว่นบางๆแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตอกไข่นะคะ เราจะเอาแต่ไข่แดงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแต่ไข่แดงนะคะ นี่ ขึ้นมาแล้วแบบนี้ ค่อยๆวางค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาที่เราต้มไว้ในเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาเทลงในไข่ของเราค่ะ เทใส่ออมที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะ นี่ แตกไปใบหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาพริกนะคะ ที่เราหั่นไว้กับกระเทียมเนี่ยมาโรยลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนค่ะ พรุ่งนี้ก็สามารถทานได้แล้วค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ดองน้ำปลาของเรา หน้าตาน่าทานมากค่ะ
นี่ค่ะ ไข่ดองน้ำปลาที่เราทำไว้นะคะ เมื่อวานเนาะเราก็ปล่อยทิ้งไว้1คืนละ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่เห็นไหมคะ น้ำปลาเนี่ยจะดูดน้ำของไข่ออกก็จะเป็นแบบอมส้มแบบนี้เลยเนาะ นี่เราก็ตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่ไข่ เห็นไหม นี่ ดูความนัว ตักพริกดองมาราด โอ้โห นี่ค่ะมา เดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้เป็นไข่นี่ จะเหมือนแบบยางมะตูมเลยเนาะ ข้าวจะร้อน อร่อยมาก เพื่อนๆลองเอาไปทำดูได้นะคะ ทำไม่ยากเนาะ เพราะว่าพริกกับกระเทียมมันเป็นของอยู่ในครัวอยู่แล้ว แค่เอาไข่มาแค่นั้นเอง นี่ สุดยอด